อักษรควบกล้ำหรือเราอาจจะเคยได้ยินชื่อมันบอกว่าคำควบกล้ำ นะครับอักษรควบก็ได้มันมีหลายชื่อนะฮะแต่มันคือสิ่งเดียวกันนะมันมีหลายชื่อแต่มันคือสิ่งเดียวกันนะอักษรควบกล้ำ คำควบกล้ำนะหรือ อักษรควบอะไรเงี้ยพยัญชนะควบก็ได้เอาจริงมันอาจจะมีชื่อนี้ก็ได้นะฮะก็มันคืออันเดียวกันนะฮะซึ่งอักษรควบกล้ำนะครับแบ่งออกเป็นกี่ชนิดนะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับแบ่งออกเป็น2ชนิดเนาะ ชนิดแรกนะครับก็จะเป็นควบแท้กับ ส่วนชนิดที่2ก็จะเป็นควบไม่แท้นะครับ มันก็จะมีแค่2ชนิดแค่นั้นเองนะครับก็คือควบแท้กับควบไม่แท้นะฮะในส่วนของควบแท้คุณครูมี keyword นะเรียนกับคุณครูนะฮะจะต้องมี keyword นะฮะจะต้องมี keyword เนาะจะต้องมีอะไรแบบ เด็กบอกไม่จดไม่ได้เลยเหรอภาษาไทยไม่ได้ลูกเราต้องจดนะคุณครูจะมี keyword แทรกเสมอมีเทคนิคมีแนวข้อสอบมีอะไรต่างๆให้เด็กๆเสมอดังนั้นเด็กๆจะต้องจดเพิ่มเติมนะอันนี้สัญญากันก่อนนะสัญญากันก่อนนะจะต้องจดเพิ่มเติมนะหนึ่งคำควบแท้นะครับคุณครูมี keyword ให้นะครับ โอเค KW ตัวนี้อย่าไปงงนะว่ามันคืออะไรมันคือคำว่า keyword นะ keyword นะครับก็คือง่ายๆเลยควบแท้จะต้องอ่านออกเสียงสองเสียงพร้อมกัน keyword นะจะต้องอ่านออกเสียงสองเสียงพร้อมกันนะครับ คำควบกล้ำแท้นะครับ keyword คุณครูให้ไว้แล้วนะครับจดได้เลยนะครับก็คืออ่านออกเสียงสองเสียงพร้อมกันนะครับก็ จะคำที่มาใช้เขาเรียกว่าอะไรนะพยัญชนะที่เอามาใช้ควบก็จะมีในส่วนของตัวรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนั่นเองนะครับจะมีอยู่3ตัวนะครับอ่ะโอเคนะครับเรามาลองดูกันนะครับเสียงควบแท้นะครับอันนี้ก็จะแบ่งออกมาเป็นเสียงควบแท้แบบภาษาไทยกับเสียงควบแท้แบบภาษาต่างประเทศนั่นเองนะครับเสียงควบแท้แบบภาษาไทยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆจำ keyword ของคุณครูก็พอแล้วเอาจริงสิ่งแรกนะเด็กๆจำ keyword ของคุณครูก่อนก็คืออ่านออกเสียงสองเสียงพร้อมกันอันนี้จะช่วยในเรื่องของการทำ คำควบแท้นะครับอ่ะอันนี้เด็กๆจำ keyword ตัวนี้ไว้แต่ว่าถ้าบังเอิญใช้คำว่าถ้าบังเอิญนะถ้าบังเอิญข้อสอบนะข้อสอบออกว่า คำควบแท้ในข้อใดเป็นควบกล้ำแบบเสียงภาษาไทยเนี่ยแบบเสียงภาษาไทย มีทั้งหมดกี่เสียงลูกมีทั้งหมด11เสียงนะฮะก็จะมีตามนี้เลยนะมีตามนี้เลยมีอะไรบ้างนะฮะมีกอไก่รอเรือนะครับนะมีคอควายรอเรือปอปลารอเรือพอพานรอเรือตอเต่ารอเรือนั่นเองนะฮะ กอไก่ลอลิงนะฮะคอควายลอลิงปอปลาลอลิงพอพานลอลิงกอไก่วอแหวน คอควายวอแหวนนั่นเองนะครับก็จะเป็นในลักษณะของแบบนี้อย่างเช่นอะไรอันนี้คุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างเอาง่ายๆเอาแค่บางคำแล้วกันนะฮะไม่ยกเยอะเนาะเพราะเอาจริงๆถ้ายกทั้งหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเด็กๆจะแบบ เดี๋ยวเวลาเราจะไม่พอนะฮะอ่ะอย่างเช่นคำว่ากอไก่รอเรือคำว่าอะไรลูก อ่ะอย่างเช่นคำว่ากราบนั่นเองนะครับเห็นไหมเราก็จะอ่านออกเสียงกอไก่กับรอเรือไปพร้อมๆกันนะฮะเราก็จะอ่านออกเสียงกอไก่กับรอเรือไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว อักษรควบในภาษาไทยนะครับก็จะมีทั้งหมด11เสียงนั่นแหละเดี๋ยวเด็กๆก็ลองไปยกตัวอย่างแล้วกันนะครับลองไปหาดูแล้วกันว่าเอ้ยตัวไหนใน11ตัวนี้มันมีคำไหนบ้างมีในลักษณะแบบไหนบ้างนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็จะไปลองดูกันอันนี้คุณครูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนึกได้พอดีนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนอกจากเสียงในภาษาไทย11เสียงแล้วมันก็จะมีในส่วนของเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือในส่วนของ ขอไข่ รอเรือ ขอไข่วอแหวน แล้วก็ผอผึ้งลอลิง นะครับอ่ะโอเคขอไข่รอเรือขอไข่วอแหวนผอผึ้งลอลิงนะครับอันนี้ก็จะเป็นควบอีกเสียง ที่เป็นเสียงภาษาไทยเหมือนกันเพราะว่าอะไรเอาจริงๆแล้วเนี่ยขอไข่กับคอควายเมื่อกี้เราเรียนมาแล้วใช่ไหมลูกมันคือเสียงเดียวกันใช่ไหมส่วนตัวพอพานกับผอผึ้งเนี่ยมันก็คือเสียงเดียวกันดังนั้นมันก็เป็นเสียงควบแท้ในภาษาไทยได้เหมือนกันนะครับอันนี้เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับโอเคเนาะอ่ะนะอันนี้ก็ เราก็เพิ่มเติมลงไปจดเพิ่มเติมลงไปนะครับต่อมานะครับต่อมานะก็คือเป็นเสียงควบในภาษาต่างประเทศนะครับอาจจะมีในส่วนของตัวฟอฟันรอเรืออย่างเช่นคำว่าอะไรอย่างเช่นคำว่าฟรีใช่ไหมอ่ะหรือบอใบไม้ รอเรืออย่างเช่นคำว่าอะไรลูกคำว่า brown brown ที่เป็นสีน้ำตาลนะนะประมาณนั้นก็ได้นะครับทอทหารรอเรืออันนี้เด็กๆต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีนะต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าหนูออกเสียงเป็นอะไรลูก ถ้าหนูออกเสียงเป็น อ่ะอย่างนี้แล้วกัน อ่ะคำแรกหนูอ่านออกเสียงว่าอะไรนะคำแรกหนูอ่านออกเสียงว่าทราบใช่ไหมเราออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่นะครับคำที่สองเราออกเสียงว่าจันทราเราออกเสียงเป็นทอทหารรอเรืออ่ะโอเคครูมีคำถามลูกง่ายๆเลยอันไหนเป็นควบแท้อันไหนเป็นควบไม่แท้ เห็นไหม อันแรกไม่แท้ อันที่สองล่ะเป็นควบอะไรลูกเป็นควบแท้นั่นเองนะครับวิธีการสังเกตง่ายๆเลยก็คือใช้ keyword ที่คุณครูบอกนั่นแหละนะครับอันนี้ต้องระวังทอทหารรอเรือเนาะก็คือใช้ keyword ที่ครูบอกก็คือถ้าเป็นควบแท้ยังไงมันต้องอ่านออกเสียงสองเสียงพร้อมกันนะครับถ้ามันออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่บอกได้เลยไม่ใช่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าออกเสียงเป็นทอทหารรอเรืออันนี้ใช่นะครับอ่ะตามนี้เลยเนาะแล้วก็ต่อมานะครับดอเด็กรอเรืออย่างเช่นอะไรคำว่า dream ใช่ไหม dream ความฝันเนี่ย ฟอฟันลอลิงอย่างเช่นคำว่าอะไรลูกฟูใช่ไหมอ่ะฟูได้บอใบไม้ลอลิงอย่างเช่นคำว่า blue อ่ะ blue สีฟ้านั่นเอง นะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับในส่วนของคำควบแท้นะครับคำควบกล้ำแท้เนี่ยนะครับก็ keyword ก็จะมีประมาณนี้เนื้อหาก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คืออ่านออกเสียงสองเสียงพร้อมกันนะครับใช้ตัวรอเรือลอลิงวอแหวนนะก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับก็คือเป็นเสียงควบกล้ำในภาษาไทยแล้วก็เป็นควบกล้ำในภาษาต่างประเทศนะครับแต่ว่าใดๆแล้วเด็กๆไม่ต้องซีเรียสเด็กๆจำแค่ concept จำแค่ keyword ที่คุณครูบอกก็พอก็คือออกเสียงสองเสียงพร้อมกันโอเคไหมลูกโอเคนะอ่ะทีนี้มาสิ่งที่หนูจะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในการเรียนของคำควบแท้นะครับอันนี้คุณครูนึกได้พอดีเลยนะบอกแล้วว่าเดี๋ยวเรียนไปพูดไปเดี๋ยวมันก็จะนึกได้แล้วก็เด็กๆก็จะได้เขียนเยอะนะดังนั้นก็พยายามทำใจนิดหนึ่งนะว่าเรียนเนื้อหาวิชาภาษาไทยเราอาจจะต้องได้จดนะแต่ว่าเด็กๆบอกว่าเอ้ย จดเยอะนะคุณครูให้จดเยอะมากเลยแต่ว่าจดไปก่อนลูกมันมีประโยชน์นะถ้าไม่มีประโยชน์เนี่ยคุณครูไม่เอามาจดแน่มาให้หนูเขียนมาให้หนูจดแน่นอนนะดังนั้นเนี่ยอันนี้มันมีประโยชน์นะอ่ะทีนี้เรามาดูกัน อ่ะต้องระวังนะครับแนวข้อสอบมันจะมีแบบนี้เข้ามานะครับแล้วเชื่อได้เลยว่ามันมีหลายคนมากนะฮะที่แบบ ผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะเขาใช้คำว่าผิดพลาดทางเทคนิคได้เลยนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเอ้ยเราเจอแล้วเรามั่นใจมากนะเรามั่นเวอร์นะแต่ว่ามันอาจจะทำให้เราพลาดได้อ่ะมาดูตัวอย่างกันอย่างเช่นตัวอย่างที่คุณครูยกมาแล้วเด็กๆลองดูนะครับ อ่ะโอเคเด็กๆสังเกตนะครับว่าเราจะเจอเอ้ยมันมีตัว พยัญชนะ2ตัวอยู่ติดกันนะฮะคล้ายๆกันเลยกับเสียงควบกล้ำนะครับแต่ว่ามันจะมีคำถามอยู่นะมันจะมีคำถามอยู่ว่าอันไหนล่ะเป็นคำควบกล้ำอันไหนไม่ใช่คำควบกล้ำอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีดอกจันไว้เลยลูก ต้องเขียนไม่พอดอกจันด้วยนะฮะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าอะไรลูกเพราะว่า ครูเชื่อเลยว่ามันจะมีคนพลาดนะฮะใช้คำว่าจะต้องมีคนพลาดในลักษณะของข้อสอบเมื่อเจออะไรแบบนี้นะเพราะว่า เรามั่นใจมากเลยเราเจอพยัญชนะ2ตัวติดกันแต่ว่า เราไม่ตายลูกเราจะแบบ เราจะไม่เรือล่มก่อนเราจะแบบไปให้ถึงฝั่งดังนั้นเราจะปิดช่องโหว่ตัวเองทุกช่องโหว่เลยนะคุณครูจะปิดช่องโหว่หนูไม่ให้แบบว่า เอาง่ายๆถ้าเป็นภาษานางงามก็ไม่ให้ตายใหม่เลยนะฮะไปต่อได้เลยนะโอเค เรามาดู2คำนี้ที่คุณครูเขียนเป็นตัวอย่างให้นะเด็กๆบอกครูได้ไหมลูกว่าอันไหนล่ะเป็นควบกล้ำอันไหนไม่ใช่คำควบกล้ำอันแรกหนูอ่านว่าอะไรอันแรกหนูอ่านว่า พลินะฮะอันที่สองหนูอ่านว่าผลิต ดังนั้นเราได้คำตอบนะครับเราได้คำตอบเนาะว่าอันแรกเนี่ยเป็นคำควบกล้ำอันที่สองไม่ใช่นะฮะหน้าตามันอาจจะคล้ายกันนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่นะฮะต้องดูดีๆต้องอ่านออกเสียงดีๆดังนั้นอันนี้เด็กๆจะต้องมีพื้นฐานในเรื่องของการอ่านหนังสือด้วยนะคือต้องอ่านคำให้ถูกด้วยนะครับก็จะช่วยได้นะครับโอเคเนาะอันนี้เรื่องของคำควบกล้ำเห็นไหมครับแค่สไลด์เดียวเราใช้เวลามากนะฮะดังนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับเด็กๆต้องระมัดระวังให้ดีๆอย่าพลาดนะอย่าพลาดกับสิ่งอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้นะครับเพราะมันง่ายแล้วเนี่ยเราก็จะพลาดได้ดังนั้นเราจะไม่พลาดนะฮะเราจะต้องแบบ ปิดช่องโหว่ตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับโอเคเนาะจบแล้วนะฮะในส่วนของคำควบแท้